โอเควันไม่ได้ไปดูพี่เลยอ่ะเห็นเขาบอกว่าดีมาก
นี่ผมไปดูมาเมื่อวานพี่ตั๊ก
ตกลงไปดูใช่ไหม
ลางลิงใช่ไหมบอส
ลางลิง
ลาง
ครับผม
ต้องขอบอกเมื่อวานนี้ที่โรงละครอักษราก็ไปแล้วต้องขอบอกว่าเป็นการแสดงที่
ลิงลางลิง
เรา
เล่าหน่อยเล่า
หัวใจหยุดเต้นพี่เพราะมันตื่นเต้น
อุ้ย
มันลุ้นนะ
จริงๆแล้วเราเห็น4คนเนี่ยที่ไม่เคยเล่นอะไรแบบนี้มาก่อน
อ๋อ ครับ อืม
ใช่ไหมซ้อมไม่กี่เดือน
อืมอืม
ครับ
จำได้ไหมครั้งแรกที่เราท้าธัญญาให้ปีนผ้า
อ่า
ภาพคุณผมย้อนกลับไปคิดถึงวันนั้นจนมาถึงวันนี้เนี่ยธัญญามีพัฒนาการสูง
ครับ
จริง
มาก
จ้
เออ
แล้วก็เวลาธัญญาออกมาเราก็ลุ้นแทนเพื่อนไงว่าเอ๊ะเขาจะทำได้หรือเปล่าแต่ปรากฏว่าเขาทำได้จริงๆให้คุณเล่าดีกว่าว่า
า โอ๊ยตาย
อ่ะเล่
มันเป็นยังไง
แล้วขอบ
าเรื่อง
ให้คุณเล่าให้คุณเล่าให้
คุณมาก
ราว
คุณเล่า
ลางลิง
ก็คือมัน ไม่รู้นะคือซ้อมกันหนักมากเพราะว่า
ครับ
กี่เดือน
ซ้อมกันทุกวัน เดือนครึ่งในการเตรียมตัว
โอ้ก็ไม่เยอะนะในการเตรียมตัว
กันแล้วเราก็อยากทำให้มันออกมาดีอะพี่ตั๊กเพราะว่าเราก็นะโอ้โหเป็นโชว์ขนาดเนี้ย
อืม ตั้งใจเนาะ
แต่เล้งเก่งมากเก่งจริงๆทุกคนเก่งมากยิ่งของแคทนี่ ถ้าสวยมาก นุกก็แข็งแรงมาก
แข็งมากแม่นุกเนี่ย
ส่วนจ๋าเนี่ยอยากจะบอกว่าเครื่องเล่นที่จ๋าเล่นเนี่ย มันยากมากเลยนะ
ชิงช้าชิงช้า
โอ
มันยา
้
มันยากมากชิงช้า
กมากเพราะว่ามันมือนี่เป็นแผลหมดเลยอะขาเขอกว่ามันจะ
อ่า
โอ
ด้านกว่าจะอะไรอะคือทุกคนตั้งใจมาก
้ คือในเมืองไทย ไม่เคยมีการแสดงที่เป็นกายกรรมเพียวๆล้วนๆอย่างนี้ชั่วโมงครึ่งเนี่ยกายกรรมอย่างนี้พี่ตั๊ก
จากการฝึกแค่เดือนกว่าเนี่ยนะ
ใช่ แล้วเพื่อนๆทุกคนเนี่ยโดยเฉพาะคุณจ๋าวิ่งเข้ามากอดบอกว่าไม่เบื่อใช่ไหมเขารู้ผมเป็นคนขี้เบื่อเวลานั่งดูโชว์เหมือนมดดำอย่างเงี้ยคือนั่งไม่ได้นานแต่ปรากฏว่าไม่เบื่อเลย
ใช่ ใช่จ๋าก็พูดอยู่
ลุ้นทุกนาทีนะฮะและสำหรับใครที่พลาดอย่างนี้ดีกว่านะครับที่พลาดและพิธีกรของเราก็บางคนอาจจะพลาด
เออเราจะได้ดูไหมอ่ะ
ครับ
ไม่เป็นไรนะฮะเรามีภาพให้ชมกันด้วยแบบเต็มๆของทั้ง4คนมีนุก
ดีดี
มีแคทอังกฤษ
ค่ะ
มีธัญญาและคุณจ๋ายศนีไปดูกันครับลางลิงครับลางลิง
จ๋า
ลังเลง
นี่นุก
โอ้
นี่คือ Cat English
นี่แคท
อ๋อสวยสวย
กับนุก
Cat ก็จะพริ้ว
พริ้วนะสวยงาม
ที่ Cat เล่นนี่เขาเรียกว่าอะไรนะห่วงอะไรฮะ
เป็นฮูป
ฮูปฮูปฮูป
ใช่เป็นฮูป
สวย
แคทนี่นะผมดูปุ๊บเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าถ้าฝึกนิดนึงเนี่ยสามารถไปอยู่ลาสเวกัสได้เลยนะ
โดยธรรมชาติเขาเป็นคนเต้นเป็นนักเต้น
นางเป็นคน
เขาเรียน
แข็ง
ตัว
ยิมนาสติก
แรงอยู่
อ่อนอยู่แล้วใช่ไหม
มา 10 ปีแคทอ่ะ
แล้ว
ทุกคนอึ้งกับแคทจริงๆแล้วรู้ว่าเขาทุ่มมาก
แต่นางก็ไม่เคยอ้วนเนาะ
ไม่
ออกกำลังเยอะ
หน้าท้องทุกคนแบนราบนี่คุณจ๋ายศนี
นี่จ๋า
เขาจะเล่นชิงช้าตอนแรกเราก็งงเอ๊ะไม่เคยเห็นการเล่นแบบนี้
ใช่เขาเรียก trapeze
ให้ธัญญาอธิบายนิดนึงดีกว่าว่ามันยากตรงไหน
คือมันยากเพราะว่าตัวเชือกเนี่ยมันจะแข็ง
ครับ
และไอ้ตรงที่นั่งเนี่ยมันก็จะเป็นเหล็ก เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเอาขาไปห้อยมือไปจับเนี่ย มันต้องเขียวต้องช้ำแล้วมือที่จับต้องด้าน ตอนนี้มือจ๋าด้านมาก
โอ
ก้ว่าที่มันเจ็บจริงๆ
ใส่ถุงมืออะไรก็ไม่ได้เนาะ
ไม่ได้ค่ะ
ผู้จัดตอนนี้กลายเป็นนักกายกรรมไปแล้ว
อืม
ไม่น่าละครแกเงียบไปเลยแกไม่ถ่าย
อ่ะ
และนี่ธัญเรศ
อ๋
อ่ะ
นี่ดูโอ้โหโอ้โห
อ
นี่แหละทีเด็ดนี่แหละ
นี่ ผมก็เสียว
พี่เป๊กไปดูป่ะ
ไม่ได้ไปอเมริกา
อ๋อ
โอ้พี่เป๊กพลาดนะ
โหน่าจะดูเสียดาย
ใช่เลยไม่ได้ดู
นี่คือกะไม่ทำแผ่นขายเลยกะเปิดยาวใช่ไหมเนี่ย
อ่ะ
เออ
เปิดยาวไปเลยครับผม
นี่คุณไปเห็นแล้วคุณรู้เลยว่า อลังการจริงๆโอ้โหและนอกจากนั้นเนี่ยเขาจะมีนักแสดงสมทบ
มีสมทบร่วมด้วยใช่ไหมคะ
มีค่ะเป็นนักมวย
รุ่นเด็กมีนักมวยรุ่นเด็ก
เด็กน่ารัก
ว้ายทำไมนักมวยรุ่นเด็ก
อายุประมาณ
แต่เก่งมาก
ว้าย
16มดดำไปเนี่ยช่วงนี้มดดำคงฟูมาก
โอ้
นักมวยประมาณ10 กว่าคนให้ธัญญาเล่าดีกว่า
คือนักมวยเนี่ย มีเด็กผู้หญิงด้วยนะอายุ13กับ14 15เนี่ยแล้วก็ คือเล่นเล่นกันเก่งมากอ่ะ
โชว์นี่ดี
คือทุกคนแบบโอ้โหทุ่มเทเต็มที่อ่ะ
สำหรับพี่น้องชาวต่างจังหวัดภาคอื่นๆนะฮะใครที่บอกว่าพลาดไปเนี่ยไม่ต้องเสียดายเพราะว่าผมได้ข่าวมาไม่รู้จริงไหมถามธัญญาเขาจะมี national tour หรือทัวร์ทั่วประเทศไทยด้วยอันนี้ยังไง
เขาว่ากันว่ากำลังคุยกันอยู่ค่ะก็อาจจะมี
ยังไงยังไง
คิวมีเหรอธัญญาธัญญามี
ทัวร์ไป
เออธัญญามีคิวเหรอ
คิวเยอะเหรอ
เอ๊ะรายการเช้าไม่ต้องมาจัดเหรอหรือว่ายัง
คิวจะไปโชว์
แล้วเดี๋ยว
ไงฮะ
คิวมีเหรอ
ทัวร์ยังไงไปเล่นตามที่ต่างๆเนี่ยเหรอ
เอฟเออหรือเปล่า
ตามต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อาจจะเชียงใหม่หรือหาดใหญ่อะไรประมาณนี้
อ๋อเหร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 อเอา
โอ้ไม่
ใช่ใช่
คิวล่ะคิวล่ะ
ธรรมดา
ก็เดี๋ยว
คิวล่ะ
ไงเสาร์อาทิตย์
บอกเขาเสาร์อาทิตย์เสาร์
อ๋
เสาร์
อาทิตย์
แต่
อาทิตย์
อ
ถ้าเกิดไปที่จังหวัดคุณผมแนะนำต้องดูว่า
อ๋อ
ใช่
โชว์แบบนี้หาดูได้ยากนะครับ
เดี๋ยวก่อนหลายคนถามว่าลางลิงแปลว่าอะไร
ธัญญา
ลางลิงเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเป็น คือเราเล่นในเรื่องของหนุมานใช่ไหมคะก็จะเป็นเหมือนแบบเขาเรียกว่าคนทรงคือ
อ๋อค่ะ
อืม
เล้งเนี่ยจะเป็นเหมือนตัวแทนหนุมาน
อ๋อ
ก็จะเล่นเป็นหนุมานแต่ว่าลางลิงอันเนี้ยยัง อันที่เราเล่นไปเนี่ยเหมือนเราเป็นอยู่ในสตูแล้วเป็นการซ้อ
อ
ลางลิง
ืม
มเพราะว่า
เพราะเป็นลางลิง
ตอนแรกตกใจลาง่ลิงนึกว่าคุณเล้งเป็นคนลพบุรี
ใช
ไอ้บ้า
ที่อยู่กับลิงเยอะๆไม่ใช่
แต่เมื่อวานนี้มีคนไปพูดผิดกันบางคน
อ๋อไม่ใช่ใช่ไหม
ใช่ไหมพูดว่าอะไรนะ
บอกไปเลยเราโชว์ลางลึงจะเริ่มแล้วลางลึง
ลางลิง
เหรอมี